วันนั้นเราติวลูกสะบัดลูกสะเดาะไปแล้วนะครับ การเล่นสะบัดทบทวนหน่อย คือการสะบัดมือจริงๆ สะบัดมือ มันจะเร็ว ทีนี้ถ้าเราเล่นลูกสะบัดเนี่ย กฎ ของการใช้เลยนะครับ นั่นก็คือเราต้องเว้นจังหวะก่อนที่จะเล่นครับ ผมจะยกตัวอย่างจากเพลงแปะก็แล้วกันครับ เว้น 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 นะมันจะมีการเว้น มันจะไม่ติดแบบนี้นะครับ มือใหม่จะเป็นแบบนี้ แบบนี้ไม่ใช่ลูกสะบัดนะครับ มันเป็นการตีให้ต่อเนื่องไป งั้นการสะบัดเนี่ย เหมือนที่บอกมือจะเร็ว มันก็เลยรัดจังหวะ ดังนั้นถ้าเรารัดจังหวะเนี่ย เราต้องเว้นจังหวะให้เขาลงช่องไฟพอดี เว้น เว้นครับ เว้น นี่ อันนี้เว้นมากเว้นน้อยเว้นนานเท่าไหร่อยู่ที่บริบทของเพลงอยู่ที่บริบทของตัวเราด้วยว่าเราเล่นเพลงช้าอยู่อาจจะต้องเว้นนานหน่อยเราเล่นเพลงเดี่ยวเพลงดุดุอย่างเงี้ยนะครับเราอาจจะเว้นนิดหน่อย แล้วก็ใส่สะบัดเลย เล่นเป็นเพลงโมเดิร์นก็อยู่ที่เราแล้วว่าเพลงมันเป็นสไตล์แบบหวานเย็นหอมหวานหรือว่าดุดันร้อนแรงอะไรแบบนี้อยู่ที่บริบท ว่าเพลงเนี่ยมันจะให้เราเอื้อในการเล่นลูกสะบัดไปแบบไหน แต่ที่แน่ๆก็คือว่าทุกครั้งในการสะบัดหรือสะเดาะครับ ให้เราเว้นจังหวะ โอเคนะครับ ลุยเลยครับ